M7040 คันนี้ปี 55 ครับ 350,000 บาทครับคันนี้จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมโอนมัดจำก็จะ ให้รถส่งไปที่ช่องเม็กนะครับ จากอุตรดิตถ์ด้วยอะ รถจากอุตรดิตถ์เลยฮะ ครับทุกท่านสวัสดีทางช่อง YouTube พัดพลคนรากหญ้าครับทั้ง V1 และ V2 คลิปนี้ผม อยู่ที่หจก.แก้วเจริญยนต์แทรกเตอร์ครับ อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถไถคูโบต้า รถไถฟอร์ดรถไถอีซาจิหรือว่าจะเป็นรถไถยันมานะครับ มือสองพร้อมอะไหล่ที่นี่มีจำหน่ายเป็นร้านที่ใหญ่มากนะครับ วันนี้ผมมาที่นี่เพื่อที่จะมาดูรถไถ M7040 นะครับ ซึ่งส่งให้กับลูกค้าทางประเทศลาวนะครับ FC ทางประเทศลาวถ้าชมคลิปนี้อยู่นะครับ อยากจะได้รถรุ่นไหน รุ่นเล็กหรือว่ารุ่นใหญ่มี 70 มี 60 70 85 95 ติดต่อมาหาพระพลคนรากหญ้าได้ทางเพจ Facebook หรือว่าทางช่อง YouTube ได้เลยนะครับ ถ้าหมายเลขโทรศัพท์ก็อยู่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่า วันนี้ผม จะมาดูรถคันไหนส่งข้ามที่ช่องเม็กนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปชมพร้อม ๆ กันนะครับ ว่าราคาจะแรงหรือไม่ครับไป มาบริเวณก็จะเป็นนี่เลยฮะ คันนี้ 3608คันนี้ผมเห็น เขาโพสต์ขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะ ตัวเปล่านะ165,000นะคันนี้ตัวเปล่า มี SP มี36 SP นะ ราคานี้ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แต่ วันนี้ผมจะมาเอาคันนี้ไปข้ามลาวครับ วันนี้เห็นไหม M7040 ต่อคอ8877ฮะ M7040 คันนี้ ปี 55 ครับ ปี 55 ขายตามสภาพนะครับ คันนี้ปี 55 ขายตามสภาพ ขายอยู่ที่ ราคา 350,000 บาทครับคันนี้ จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมโอนมัดจำก็จะ ให้รถส่งไปที่ช่องเม็กนะครับ แต่ว่ายางนะยางก็มันโล้นนะครับ ยางก็ตามสภาพนะครับ ยางตามสภาพถ้าบอกว่าถ้าเปลี่ยนยางนี่ก็จะเพิ่มอีก คันนี้ผมเช็คแล้วเมื่อคืนนี้ครับ เครื่องแน่นเครื่องดีฮะ ไม่เครื่องดี คันนี้นะ เครื่องดีเกียร์ดี ใบดันหน้าก็ดีนะฮะ ใบดันหน้าก็ดี แต่ว่ายางไม่เต็มแค่นั้นเองครับคันนี้ ยางไม่เต็มเนี่ยอันนี้ก็ยาง โอ้ถ้าได้ยางคู่นี้ใส่นะแจ๋วเลยนะ ยางคู่นี้ใส่นะดูสวยมากเลย ก็ยางก็อยู่ที่เท่าไหร่นะมันขอบเดียวกันหรือเปล่า ยาง น่าจะขอบเดียวกันแหละ นะ ถ้าใส่ยางนะหลังใหม่นี่คู่ละ60,000นะ ไม่ใช่คู่ละ60,000ก็คือเขาบอกว่า สี่เส้นอ่ะ60,000นะครับ นี่ก็เป็นนิวฮอลแลนด์6,600นะ 6,600 611 6610แล้วก็ มีแมคโครด้วยนะ นิวฮอลแลนด์อันนี้จะตัวเล็กนะครับ โอ้มีรถเก๋งน้อยๆด้วย รถน้อยก็มีควายก็มีนะแต่ควายไม่ขายมั้ง ลอตเตอรี่ผาน รถเกี่ยวข้าวก็มีครับ รถเกี่ยวข้าวก็มี DC 68คงจะต้องเอาไปปรับสภาพเยอะเลย โอ้โหนี่ผาน เต็มเลยฮะ อยากดูอะไรเลือกเอาไปซ่อมแซมนี่สายช่างอะเหมาะสำหรับสายช่าง อันนี้เห็นผมเห็นนกแกบอกว่ามี L34 อยู่คันหนึ่งไอ้คันนี้หรือเปล่า คันนี้ L34 คันนี้ มีลูกค้าอยู่ มีลูกค้าต้องการ L34 คันหนึ่ง เป็นโอ้ มาจากอุตรดิตถ์ด้วยอะ รถจากอุตรดิตถ์เลยฮะ รถจากอุตรดิตถ์ด้วย คันนี้เป็นยังไงไม่รู้เนี่ย ต้องเช็คอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ รถจากอุตรดิตถ์เลยฮะ มาถึงโคราชเลยฮะจากอุตรดิตถ์มาถึงโคราชมาเจอรถอุตรดิตถ์นะ L34 คันนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะใครอยากรู้แล้วก็เดี๋ยวโทรมาสอบถาม ราคาที่เพจก็แล้วกันนะครับเพจ ร้านแก้วเจริญยนต์นะ โอ้อันนี้ก็ หลายคันเลยฮะ อันนี้กำลังปรับสภาพอยู่ 3408โอ้โหจอดอยู่ในนู้นอีกเยอะ จอดข้างในยังมีอีกนะ อันนี้ก็34นะครับอันนี้อะไร อันนี้36นะ36 M70 อันนี้ก็34อันนี้ไม่ตัวนี้ไม่มีด้านหน้านะครับ ตัวนี้ไม่มีด้านหน้า อันนี้เก็บสีใหม่ เก็บสีให้เรียบร้อย นี่กำลังเก็บสีอยู่เลย อันนี้สองเพลาฮะ T75 อ๋อ อันนี้ M70 ครับ อันนี้จองไปแล้ว ลูกค้าจองไปเมื่อวาน เนี่ย เฮียบอกว่าลูกค้าจองไปเมื่อวานนี้ เดี๋ยวส่วนเจ้าตัวนี้ ปี 60 ยังไม่มีคนจองฮะ คันนี้ 420,000นะ คันนี้กำลังเก็บสีนะครับ เก็บสี 420,000 เลยทีเดียว นี่เยอะแยะฮะ กำลังปรับสภาพปรับสี ทำสีสัน เพิ่มความงามนะ ที่ถอดล้อนี่ที่ถอดนี่ไม่ใช่อะไรถอดเก็บสีนะทุกคน M49 M70 โอ้เยอะแยะเลย เอ้าถ้าใครชมอยู่นะฮะอยากจะได้นะ อันนี้ก็ 42 ครับนี่ ไอ้คันนี้รถ เป็นรถปีเดียวกับไอ้คันที่ผมมัดจำเลย นะเป็นรถปีเดียวกัน แต่เปลี่ยนยางใหม่นะครับสี่เส้นเฉพาะยางสี่เส้นนี่ก็60,000แล้วทุกคน นะครับ เฉพาะยางสี่เส้นก็60,000แล้ว อันนี้ผ่าน สี่นะครับ ผ่านสี่ ติดต่อกันได้เลยครับ ตามหมายเลขตามเพจที่เดี๋ยวผมจะเอาหน้าเพจขึ้นหน้าจอนะครับ เพจขึ้นหน้าจอนี่เป็นรถคีบนะ สนใจคันไหนก็มาดูได้ เดี๋ยวจะดูเจ้าคัน 6600ตัวนี้ อ๋อ6610นี่ตัวเต็มเลยนะ6610นี่กองไฮดรอลิก ตัวเต็มเลยแหละ ปั๊มแบน ปั๊มแบน ID เล็กอ๋อแต่ว่าเป็น ID เล็กนะครับไม่ใช่ ID ใหญ่ เป็น ID เล็ก โอ้ หลายคันเลย 4018 SP ตัวนี้ก็เก็บสีกิ๊บเลย กิ๊บเลยนะอันนี้ สวย ไม่รู้ราคานะครับ เพราะว่า ผมมา ซื้อรถที่นี่แล้วก็เลยขออนุญาตเสี่ยเขารีวิวให้ดู ถ้าใครอยากรู้ก็โทรศัพท์มาสอบถามได้นะครับ แต่ละคันแต่ละคัน แจ๋วแจ๋วทั้งนั้นอะ ราคาถูกๆที่นี่ผมว่าราคาถูกนะ ผมว่าราคาถูกนะอย่างรถที่ผมจะจองก็คือยังไม่ได้เก็บสภาพเลยแต่ว่าราคาขนาดนั้นนะครับทุกคน โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพระพลคนรากหญ้าด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ